เขาชื่อหม่อมเจ้าอุทัยกัญญาภานุพันธ์ถามว่าเป็นใครนะคะเดี๋ยวเรามาดูนิดนึง เขาบอกว่าประวัตินะคะก็คือหม่อมเจ้าอุทัยกัญญา มีนามลำลองว่าท่านหญิงนิด นะเป็นพระธิดาของพระเจ้าวรวงศ์เธอกรมหมื่นภานุพันธ์ พิริยเดชนะคะประสูติ แต่หม่อมพะเยา ภานุพันธ์ นะคะนี้ก็คือจะบอกคร่าวๆแค่นั้นแหละว่าเขาเป็นลูกเต้าเหล่าใครแต่มี่ กำลังจะบอกว่ามี่เนี่ยเจอข่าวเขาในตลาดหลวงเยอะมาก แล้ว เอาง่ายๆว่าเขามามีบทบาทนะคะอันนี้ก็คือจะอ่านคร่าวๆก็แล้วกันอย่างเช่นเมื่อประมาณต้นปี นะหม่อมเจ้าอุทัยกัญญาภานุพันธ์เนี่ยฝากขอบใจ ในน้ำใจของชาวขอนแก่นแล้วก็ร้อยเอ็ดที่ไปรับเสด็จท่าน เป็นอย่างดีแล้วก็เรียบร้อยสมกับที่ท่านเนี่ยได้เป็นแบบเหมือนเป็นเชื้อพระวงศ์นะคะของทางรัชกาลที่4อะไรแบบเนี้ยแล้วก็มีคนไปต้อนรับเยอะแยะหมดเลยนะคะก็มีฉัตรด้วยนะมีร่มอ่ะมีร่มด้วย แล้วก็เวลานั่งเนี่ยก็นั่งเป็นบน เป็นเก้าอี้ใหญ่ๆสีขาวแล้วก็มี ข้าราชบริพารลงไปกราบเหมือนกันเลยเหมือนเจ้าเลยแหละ นะ แล้วก็เมื่อประมาณ เดี๋ยวนะ เมื่อประมาณ ปลายปี21เนี่ยก็เหมือนกันก็มีข้าราชบริพารเนี่ยเอาพวงมาลัยให้นะคะแล้วก็มีขบวนเสด็จมีขบวนต้อนรับมี นางพยาบาลมีคนชุดขาวมีแก๊งขาวดำเนี่ยแหละคอยพยุงเพราะว่าเขาแก่เขาอายุเยอะมากแล้วนะ ก็คือถ้าลื่นล้มไปนี่ก็เรียกว่าหาไม่แล้วทีเดียวเลยแหละ ก็ สิ่งที่เราจะเล่าก็คือเราต้องการที่จะบอกนะคะว่าคนนี้ เป็นคนที่เดินทางบ่อยมากแล้วก็เหมือนเป็นลักษณะที่แบบเจ้าเลยแหละ ทีนี้เนี่ยคุณเห็นไหมคะว่าในงานนี้เนี่ย ทาง รูปเนี่ยมีตั้งนะคะเป็นรูปของหม่อมอุทัยกัญญา แต่เราไม่เข้าใจว่าในงานนี้เนี่ยทำไม ผู้หญิงคนนี้เนี่ยเป็นชาวลาว นะทุกคนเห็นไหมเอ่ย แล้วผู้หญิงชาวลาวคนนี้ถามว่าเขาคือใคร ผู้หญิงคนนี้นะคะทำไมเขาถึงได้ไปปฏิบัติหน้าที่ แทน หม่อมอุทัยกัญญาคุณว่าแปลกไหม เพราะว่า งานอย่างค่อนข้างที่จะเป็นทางการเลยนะเป็นงานทำบุญ ซึ่งทำไมเขาถึงได้ให้ เศรษฐี ต้องเรียกว่าเป็นเศรษฐีนีไหม มี่ไม่แน่ใจนะว่าหลายๆคนเนี่ยจะรู้จัก ตัวเขาหรือเปล่า นะแต่ว่าตัวเขาเนี่ยเป็น เศรษฐีชาวลาวนะซึ่งเขาได้พูดเอาไว้นะแต่ว่าเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า เดี๋ยวนะ คือคนนี้เขาเป็นคนลาวแล้วมาเกี่ยวอะไรกับ หม่อมเจ้าอุทัยกัญญาเราก็ไม่ทราบได้ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยที่มันมีข่าวออกมาเนี่ย เดี๋ยวมี่จะย้อนให้ทุกคนไปดูนิดนึงนะคะมี่ไม่แน่ใจว่าหลายๆคนเนี่ย จะรู้จักผู้ชายที่ชื่อเอิร์กนะคะชื่อเอิร์ก เดี๋ยวนะนามสกุลเลเดเลอร์หรือเปล่ามีใครรู้จักไหมเอ่ย คือมันพัวพันกันเยอะมากเลยนะต้องบอกก่อนเลย คุณเห็นไหมคะว่าผู้หญิงคนนี้ที่บอกว่า มีการร้องไห้ขอให้ลูกหนี้เอิร์กเนี่ยใช้หนี้คืนเขามา คือมันพัวพันตอนนี้มันพัวพันเป็นลูกโซ่เลยฟังดีๆนะ คือเราไม่เข้าใจว่าหม่อมเจ้าอุทัยกัญญาคนนี้ เพราะอะไรถึงได้ไปให้ผู้หญิงชาวลาวคนนี้มาทำพิธีให้ ถูกไหมคะเพราะมันเป็นพิธีทำบุญอะไรเราก็ งงๆอยู่เหมือนกันเดี๋ยวเรามาขยายให้ดูก่อน เนี่ยอันนี้คืองานอะไรเอ่ย ที่วัดชนะ คารามใช่ไหมเอ่ย เนี่ยวันที่ 25-26 พฤศจิกายน นะคะก็คือให้คุณอะไรเอ่ยเนี่ยลองขยายดู นางวันมณีพรสวรรค์ ทรงกรุณาให้นางวัน มณีพรสวรรค์ คือทำไมเขาต้องให้หญิงชาวลาวคนนี้มาทำหน้าที่แทนเราไม่เข้าใจ แล้วหญิงชาวลาวคนนี้ก็ไปพัวพัน กับคนที่ชื่อเอิร์ก นะคะนามสกุล นามสกุลนะคะเลเดเลอร์ เรามาดูกันข่าวนะคะเขาบอกว่าเอิร์ก เลเดเลอร์นะคะได้รับ ว่าโกงมาเพียงแค่200ล้านจากกรณีที่ไฮโซสปป.ลาวนะคะลิลลี่ และผู้เสียหายอีกหลายรายเนี่ยได้แจ้งความเอาไว้ที่กองปราบกล่าวหาว่าเอิร์ก เลเดเลอร์นะคะได้ฉ้อโกงประชาชนกว่า300ล้านตามที่ได้ปรากฏเป็นข่าว ล่าสุดเนี่ยเอิร์กเลเดเลอร์เนี่ยได้ล่อนจดหมายฉบับที่2แจ้งว่าเขาไม่ได้โกงถึง500ล้านแต่เอาเงินมาลงทุนจากหุ้นส่วนเพียงแค่200ล้านไม่ได้โกงแต่อย่างใดเขาได้โพสต์ว่าขอเคลียร์อีกเรื่องหนึ่งที่ไม่ได้เป็นความจริง สำหรับข่าวที่ออกมาว่าโกงไปถึง500ล้านที่หญิงสาวชาวลาวได้มา กล่าวหาเขานะคะบอกว่าอย่ามั่วตัวเลขให้เยอะขนาดนั้นเลย เพราะจริงๆแล้วเนี่ย เขาเนี่ยเอาเงินไปใช้เพียงแค่200ล้านแค่นั้นเอง นะคะแต่ว่า จุดมุ่งหมายที่เราต้องการเสนอเนี่ยคือเราไม่ได้ไปสนใจว่าเขาจะโกงใครอะไรหรอกแต่ว่ามี่ต้องการจะเชื่อมโยงไงว่า เราไม่เข้าใจว่าผู้หญิงชาวลาวคนนี้ซึ่งประวัติก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แต่ทำไมเขาไปพัวพันกับหม่อมอุทัยกัญญา แล้วยังไม่พอยังพัวพันกับเอิร์ก แล้วคุณรู้ไหมคะว่าเอิร์กเนี่ยไปพัวพันกับ กลุ่ม ของท่านอ้นด้วยเอาไปกันใหญ่เลยงานนี้หนักเลยนะคะซึ่งมีการแฉกันยับเลยตอนนี้ นะคะทีนี้เรามาดูคร่าวๆนิดนึงเอิร์กเนี่ยเขาบอกว่า เขาขออธิบาย เขาบอกว่าเอิร์กและทุกคน มาฟังกันหน่อยเขาบอกว่าอย่าใช้คำว่าโกงหยุดใช้คำว่าโกงได้แล้วการที่เอิร์กเนี่ยพยายามที่จะติดต่อหุ้นส่วนไปเรื่อยๆก็คือแสดงว่าเขากำลังบอกว่าเขาเนี่ยติดต่อหุ้นส่วนผู้หญิงชาวลาวคนนี้ตลอด นะคะ ที่อยากจะ ให้กลับไปบริหารไปทำเงินให้ เพราะถ้าอยากจะโกงเนี่ยเขาก็คงไม่ออกมาตอบคำถามวันนี้ เพราะฉะนั้นเขายืนยันเลยว่าเขาไม่ได้โกงเขาบริสุทธิ์ แล้วก็เขาบอกว่า มันชัดเจนในตัวมันเองอยู่แล้วที่บอกว่าหอบเงินหนีก็มั่วอีกเพราะว่ากฎหมายแต่ละประเทศห้ามเอาเงินสดเข้าทีละเยอะๆ เขาจำกัดต่อคนด้วยซ้ำแล้วการที่จะมาบอกว่าเอิร์กนั้นโยกเงินโดยการโอนเงินข้ามประเทศก็ท้าให้ตรวจสอบได้เลยไม่เคยโอนเงินออกนอกประเทศแต่อย่างใด นะก็อันนี้ เราก็ไม่ได้ไปสนใจหรอกแต่ว่า สิ่งที่ เขาออกมาเคลียร์เนี่ยก็แสดงว่าเขามีปัญหาในเรื่องของเงินเงินทองทองด้วยกันทั้งคู่เลย นะคะ ก็อันนี้นะคะส่วนหนึ่งแล้วที่เรามองว่าเพราะอะไรมันถึงมาเชื่อมโยงกัน ต่อมานะคะ ถ้าทุกคนจำได้ ทุกคนจะจำได้ว่าผู้ชายคนนี้ไปพัวพันกับคุณเก๋ คุณเก๋คือใครนะคะคุณเก๋ก็คือคุณเก๋ ที่เป็นนางแบบนะคะแล้วก็ตายแบบปริศนา คุณเก๋เนี่ยก็นามสกุลเลเดอเลอร์เหมือนกัน ซึ่งตอนที่เขาเสียชีวิตเนี่ยก็มีชื่อผู้ชายคนนี้แหละพัวพัน นะโดยเขากล่าวอ้างว่าเขาเนี่ย รู้จักแล้วก็สนิทกับคุณเก๋มากแล้วก่อนที่คุณเก๋เนี่ยจะ คอตตนะคะปลิดชีวิตเนี่ยก็คือ ก็อยู่กับเขาเป็นคนสุดท้ายหรืออะไรยังไงเนี่ยแหละแต่ว่าอย่างที่บอกเราไม่ได้ไปลงลึกอะไรขนาดนั้นแต่เราต้องการจะเชื่อมโยงให้เห็นตัวละคร นะคะ เดี๋ยวนะคุณวิกกี้นะคะแสดงว่าคุณวิกกี้รู้จักเหรอคะ บอกว่ามึงมันบริสุทธิ์ตั้งแต่คราวน้องเก๋โดดตึกแล้ว นั่นแหละก็คือ นี่งงมากเลยว่าทำไมตอนนี้มันอีลุงตุงนางเลยนะคะส่วนเรื่องของคดีเราไม่ได้ไปสนใจหรอกแต่ว่าเราต้องการที่จะ เล่าข่าวให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นความเชื่อมโยงกัน นะคะเมื่อสักครู่นี้เนี่ย หม่อมอุทัยกัญญาแล้วก็ส่งต่อมาที่ชาวลาวถูกไหมคะแล้วชาวลาวเนี่ยก็ไปมีเรื่องกับคุณเอิร์ก แล้วคุณเอิร์กเนี่ยก็ไปมีเรื่องกับคุณเก๋ นะคะแล้วมันก็พัวพันในเรื่องของเงินทองแล้วตอนที่เก๋ตายเนี่ยก็ ดูไม่ค่อยโปร่งใสอ่ะดูมันแปลกๆอ่ะ นะก็ตอนนั้นก็ช็อกกันพอสมควรหมายถึงในโลกออนไลน์อะนะ ทีนี้เรามาดูเนื้อข่าวนิดนึงเขาบอกว่านักแสดงนักร้องสาวนะคะลิลลี่หรือว่าที่ชื่อวันมณีพรสวรรค์ เชื้อสายเวียดนามสัญชาติลาวได้เข้าร้องเรียนทางกระทรวงยุติธรรมว่าหลังจากที่ถูกนายองอาจหรือว่าเอิร์ก เลเดเลอร์นะคะอดีตนักแสดงหนุ่มได้ฉ้อโกงสูญเงินไปเป็นจำนวนมากตอนนี้ได้หนีหมายจับไปที่เยอรมันโอ้ดันไปที่เยอรมนีต่างหาก เขาบอกว่าขอให้ทางการไทยเนี่ย ประสานงานแล้วก็ ส่งตัวกลับมา เขาบอกว่ามีเหยื่อนะคะเกือบ100 กว่าคน มูลค่านะคะ500 ล้านบาท อันนี้ก็คือคร่าวๆนะคะ เขาบอกว่า เพราะเชื่อว่าญาติของนายเอิร์กเนี่ยจะต้องมีส่วนเกี่ยวข้อง เพราะหลังจากที่นายเอิร์กเนี่ย ได้บินหนีไปจากประเทศไทยแล้วเนี่ยป้าที่เลี้ยงดูนายเอิร์กก็บินตามไปที่เยอรมนีด้วย ก็เหมือนคล้ายๆว่าหนีลี้ภัยอะไรประมาณนี้แบบ หนีหนี้อะไรประมาณนี้ เขาบอกว่า อินสตาแกรมของทางเอิร์กเนี่ยมักจะมีไลฟ์สไตล์ที่ รวยนะคะแล้วก็ใช้แบรนด์ดังโชว์รถนาฬิกาหรูอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ในช่วงนั้นเนี่ยเขาโดนขู่ฆ่านะคะหมายถึงว่าเขาอ้างนะเขาอ้างเขาบอกทุกคนว่าเขาโดนขู่ ก่อนที่จะถูกเหยื่อเนี่ยออกมาเรียกร้องให้ จัดการในเรื่องของ คดีฉ้อโกงนะคะ500 ล้านบาท แล้วก็หนีไปต่างประเทศ โดยที่ว่า มีปมเรื่องการเสียชีวิตอย่างปริศนาของคุณเก๋ เลเดเลอร์ด้วยหรือว่าคุณเก๋กัญญากรเพื่อนสนิทด้วยนะ ที่ตัดสินใจจบชีวิตลงเมื่อปี 61 นะท่ามกลางความสงสัยคาใจ ของผู้บรรดาแฟนคลับ นะคะว่าคุณเก๋เนี่ยทำไมถึงได้คิดแบบนั้น เขาบอกว่าสงสัยมาโดยตลอดเลยว่าทำไมเขาดูรวยรวยแบบอวดรวยมาก นะบอกที่แท้นะคะ ไม่ใช่ไฮโซจริงๆนะที่แท้ก็คือการฉ้อโกงหรือเปล่า เขาบอกว่าทุกคนที่อยากรู้เรื่องนี้ให้มาตามเราได้เลยนี่แหละคนนี้แหละเป็นคนที่ฉ้อโกง นะคะแล้วก็มีหนี้เยอะแยะมากมาย เขาบอกว่าเงินที่ยืมไปให้เอามา ใช้คนอื่นเขาให้หมด เขาบอกว่าน่าสงสารคนที่เขารักแล้วก็เชื่อใจคุณมากๆตั้งแต่คุณเก๋แล้วแสดงว่าชีวิตของคุณเนี่ยคอยยืมคอยโกงเงินคนอื่นแบบนี้ตลอดใช่หรือไม่ ก็แสดงว่าน่าจะเป็นคนที่จะแฉนะแต่ว่า จากรูปเนี่ยก็คือมีความใกล้ชิดกันมากเลยอันนี้นะคะหนึ่งละเห็นไหมคะมันทำให้เห็นว่าทั้งชาวลาวนี่ก็ไม่น่าไว้ใจนะคุณเอิร์กนี่ก็ไม่น่าไว้ใจเพราะเขาอยู่ในวงจรเดียวกันคือทำอะไรกันเหรอ500 ล้านเนี่ย มันเป็นธุรกิจปกติหรือเปล่าอ่ะ เราก็งงๆอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าตามที่เราได้ตามข่าวคุณเอิร์กตอนนี้ที่ มันมีการไปพัวพันกับคุณอ้น นะมันเป็นในเรื่องของลักษณะแบบ LG แล้วก็เกี่ยวกับเรื่อง ซอโซ่ล้วนๆเลยอะนะเขาขายอะไรกันเขาค้ามนุษย์กันหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณดูแล้วกันนะถึงความแปลกๆอะ นะอันนี้ก็คือเป็นการปูพื้นฐานนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณดูนะว่าคนที่มันมีความเชื่อมโยงกันลักษณะแบบนี้ไม่ว่าจะเป็น คุณวันมณีพรสวรรค์เขามาทำอะไรให้กับ ราชวงศ์จักรี ซึ่งคนนี้ถามว่ายังมีบทบาทอยู่เยอะไหมก็มีนะ เพราะตามที่มีได้เห็นกิจกรรมของเขาเนี่ยมีข้าราชบริพารเนี่ยเยอะแยะมากมาย นะที่คอยเดินตามรับเสด็จอะไรประเภทนี้เพราะอะไรก็ถึงได้มาพัวพันกับผู้หญิงคนนี้แล้วผู้หญิงคนนี้ทำไมมาพัวพันกับ คุณเอิร์กนะคะแล้วคุณเอิร์กเนี่ยพัวพันไปยังคุณอ้น แล้วก็เป็นเหตุให้มีการปลด ราชองครักษ์ นะซึ่งก็คือ บุรุษหนุ่มที่มี่เคยนำรูปมาให้ดูแล้ว ก็อันนี้แหละอันนี้คือฝากไว้นะคะให้ทุกคนเนี่ยลองคิดดูแล้วกันว่า ตกลงแล้วเนี่ยคุณอุทัยกัญญาเนี่ยคือใครอะไรยังไงอันนี้เรางงมาก